การอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งในความภูมิใจของผมอันหนึงนะครับก็คือในส่วนของการตรวจสอบกรณีเรื่องของคอนโด BOI นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หลายรัฐบาลเลยนะครับช่วง 10-20 ปีมานี้เนี่ยมีการนำภาษีของพี่น้องประชาชนสวัสดีครับคุณแม่ข้างในด้วยนะครับ มีการนำภาษีของพวกเรานะครับไปฟรีให้กับผู้ประกอบการผลิตคอนโดออกมาในราคาพิเศษนะครับเพราะเขาได้รับลดหย่อนภาษีนะครับแต่คอนโดเหล่านั้นมีการไม่ได้กำหนดนะครับว่าให้ขายคนไทยหรือต่างชาติได้พูดง่ายๆครับก็ผลิตคอนโดขายต่างชาติในราคาถูกจากภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนนี่แหละครับ
เจอกันแล้วเนาะ
ผมก็เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็เข้าไป คัดค้านในส่วนนี้นะครับว่าให้มีการแก้ไขกฎระเบียบนะครับรวมถึงกระทั่งยื่นปปช.สอบด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแจ้งว่าตัวนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายในการผลักดันบ้านราคาถูกให้กับคนไทย แต่พอไปดำเนินการจริงๆแล้วกลายเป็นว่าคนไทยผู้มีรายได้น้อยไม่ได้เข้าถึงในส่วนนี้เพราะตอนขอนโยบายบอกว่าการยกเว้นภาษีนี้จะเป็นการยกเว้นเพื่อทำบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยที่เป็นคนไทยในราคาถูกนะครับก็ไปขายสวัสดีครับผมสวัสดีข้างในด้วยครับแบงค์ศุภณัฐครับผม
เจอแล้วครับเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
เจอแล้ว
เอาบอสเดินมาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ไหม เราเดินมาตรงนี้แล้วถูกต้อง
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการที่เราไปคัดค้านนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีไม่น้อยกว่าคอนโดนะครับผมประเมินว่าไม่ต่ำกว่า
ใช่
50,000 ยูนิตนะครับที่ถูกขายออกไปให้กับพี่น้องชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าเป็นคอนโดที่ได้รับการสนับสนุนภาษีของคนไทยนะครับถามว่ารับสนับสนุนขนาดไหนก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหลังหนึ่ง ผู้ประกอบการได้คืนมาสัก100,000ต่อหลัง 50,000 หลังที่ผ่านมามูลค่าก็ 5,000 ล้านครับที่ต่างชาติได้รับไปจากเงินภาษีของพวกเรานะครับก็เป็นเงินที่สูงมาก นะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ผลักดันจนแก้ไขสำเร็จนะครับ เรียกได้ว่าพอผลักดันสำเร็จ ก็มีความพยายามจะล็อบบี้ต่างๆของผู้ประกอบการนะครับแต่ไม่สำเร็จนะครับ
มีน้ำเปิดหน่อยนะครับขวดน้ำ
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนำในส่วนของสรุปผลงานในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาของตัวผมนะครับว่าได้ดำเนินการอะไรให้กับทุกท่านบ้างแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่าไปถึงในส่วนของคอนโด BOI นะครับการที่รัฐบาลนำภาษีของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศไปฟรีไปเป็นส่วนลดลดหย่อนภาษีให้กับผู้ประกอบการแต่คอนโดเหล่านั้นที่ผลิตออกมาในราคาพิเศษกลับถูกนำไปขายให้กับคนต่างชาติถ้าไปดูได้เลยครับบางคอนโดเนี่ยมีแต่คนจีนทั้งนั้นครับเป็นคอนโดที่รับการลดหย่อนภาษีทำให้คอนโดมีราคาถูกบางยูนิต 900,000 บางยูนิต 1.2 ล้านนะครับแต่ถูกขายให้กับคนต่างชาติผู้ประกอบการต่างๆก็ไปบอกว่าคอนโดนี้เป็นคอนโดที่ผลิตให้กับชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับก็แปลว่าคนไทยลดหย่อนภาษีให้กับชาวต่างชาติฟรีๆในส่วนนี้ซึ่งผมก็ไปคัดค้านเรียบร้อยแล้วก็สำเร็จแล้วด้วยนะครับไปสกัดนโยบาย
สวัสดีจ้าจากพรรคประชาชนครับ
เรียกได้ว่าสำหรับผมก็เรียกได้ว่าเป็นนโยบายกึ่งขายชาติแหละครับ ถ้าเกิดทำขนาดนี้นะครับจะเป็นนโยบายกึ่งขายชาติอันหนึ่งที่เราไปดำเนินการ